เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์กันอีกแล้วนะครับหลังจากพ่อกรรชัยเปิดเผยรายชื่อศิลปินรับเชิญร่วมงานวงหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์เรียกได้ว่าศิลปินหน้าใหม่อย่างน้องแก้มปนัดดาพี่เปาแล้วก็พี่กดก็เข้าร่วมด้วยเรียกได้ว่าค่ำนี้สนุกแน่นอนครับสำหรับวงหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับเรียกได้ว่ามีความตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับค่ำนี้การไลฟ์สดวงหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ที่บ้านหนองคูจังหวัดศรีสะเกษและมีผู้นำทีมงานอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นผู้ดำเนินรายการที่มีพ่อกรรชัยแล้วก็พ่อนนท์นั่นแหละครับแน่นอนว่าพ่อกรรชัยได้มีการเปิดเผยรายชื่อกันออกมาแล้วนะครับศิลปินมากหน้าหลายตามากกว่า ยี่สิบ ชีวิตกันเลยทีเดียวรวมทีมไลฟ์สดแล้วก็นี่แหละครับทีมสตรีมมิ่งของเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มรวมไปถึง ศิลปินมากหน้าหลายตาเบอร์ใหญ่ๆเบอร์เล็กๆไม่ว่าจะเป็นน้องฟ้าใส สถาพรรวมไปถึงน้องแก้มปนัดดาครับเรียกได้ว่ามีการเคลื่อนไหวแล้วผ่านทางเพจ Facebook ส่วนตัวของตนเองนั่นแหละครับก็คือฝากเนื้อฝากตัวไปทางบ้านหนองคูเป็นศิลปินน้องใหม่ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเรียกได้ว่าน้องแก้มปนัดดาก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีศักยภาพในด้านการร้องการรำเป็นอย่างมากหากยังจำกันได้ตั้งแต่พ่อนนท์ได้มีการถ่ายคลิปน้องแก้มปนัดดามาออดิชั่นร้องเพลงหอบฝันมาหลังห้านล่าสุดยอดวิวก็ประมาณล้านห้าล้านหกเข้าไปแล้วละครับที่ช่องเสียนนท์เสี่ยบอสโจลำเพลิน Official สาวน้อยชัยภูมิเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนครับที่น่าจับตามองอย่างมากเนื่องจากน้องแก้มเนี่ยมียอมต้องยอมรับแบบนี้นะน้องแก้มเนี่ยมีซุ้มเสียงที่ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงลูกทุ่งก็เพราะหรือว่าการร้องเพลงหมอลำเสียงก็เต็มสูบเป็นอย่างมากตัวเล็กๆเหมือนพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและน้องแก้มก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ยืนยันตัวตนว่ามีพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นไอดอลแล้วก็น่ารักและศรัทธารวมไปถึงนี่แหละครับให้ความเคารพพี่อุ๋งอิ๋งมาโดยตลอดแต่ว่าน้องเนี่ยจะเป็นคนที่พูดน้อยไม่ค่อยพูดหรอกครับเพราะว่าเป็นเด็กที่แบบเหมือนคล้ายๆสไตล์พี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะพูดน้อยแต่ซุ้มเสียงเรียกได้ว่าปอดใหญ่แล้วก็ร้องเพลงเพราะมากๆและวันนี้น้องเคลื่อนไหวแล้วว่าได้มีโอกาสจะเดินทางไปร่วมไลฟ์สดวงหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ที่บ้านหนองคูด้วยเรียกได้ว่าก็นี่แหละครับน่าจับตามองอย่างมากอีกหนึ่งคนน้องฟ้าใสก็กำลังเดินทางครับแล้วก็ศิลปินที่เท่าที่น้อนได้สังเกต list รายชื่อนั่นแหละครับก็จะมีอาจารย์แม็กกี้แล้วก็น้องต๋อมเนาะรวมถึงพี่เข็มกมลชัยบ่าวเอกรัตนบุรีพี่ฮอตดี้ทวีศักดิ์พี่ปอมแปมแม่แก้มอาสกาวเดือนครับแล้วก็พี่แบมพี่ตันอัตพลพี่แองจี้พี่หมอนอิงแล้วก็นี่แหละครับศิลปินที่จะมาร่วมใหม่พี่หมิวรัชดาพรแล้วก็พี่เปาพี่กดแล้วก็น้องแก้มปนัดดาน้องฟ้าใส แล้วก็อีกหลายๆคนครับที่จะมาร่วมมอบความสุขให้กับพวกเรา เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้รับชมรับฟังกันวันนี้นะครับเรียกได้ว่าก็เห็นรายชื่อแล้วนั่นก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วว่าความสนุกความเฮฮาในช่วงสองทุ่มของวันนี้จะมีความคึกคักมากน้อยขนาดไหนแต่นั่นอยากจะหยิบยกประเด็นหรือว่าจะจี้หรือว่าขยายความไปที่น้องแก้มปนัดดานั่นแหละครับก็ต้องยอมรับกันแบบนี้นะครับว่านั่นก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าแอบแอบเชียร์น้องอยู่นะเพราะว่าด้วยความสามารถด้วยแล้วก็ด้วยที่มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลด้วยทำให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยก็เรียกได้ว่าก็มีการสาดส่องสายตาแล้วก็จับตามองอยู่นั่นแหละครับเชื่อว่าน้องฟ้าใสน้องแก้มน้องโซเฟียอะไรจำพวกเนี้ยพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยให้การเอ็นดูอยู่แล้วและแน่นอนว่านี่แหละครับก็คือเป็นการใจซื้อใจนะหรือว่าเป็นการที่จะเดินทางมายืนยันตัวตนนะว่านี่ก็คืออีกหนึ่งไอดอลของ พี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือว่าเป็นพี่มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนั่นแหละครับก็เดินทางมาร่วมไลฟ์สดด้วยก็ต้องจับตาว่าบทบาทของน้องแก้มปนัดดาในวันนี้จะได้มีการร้องเพลงอะไรหรือว่าจะ มีการล้ำเรื่องต่อกรกับพี่ๆไหมรวมไปถึงว่าจะได้ออกฉากไหนบ้างตลอดระยะเวลาน่าจะเกือบเกือบสี่ชั่วโมงแล้วครับที่จะมีการไลฟ์สดในวันนี้ที่ช่องพ่อกรรชัยลำเพลิน Official ก็ต้องจับตาครับว่านี่แหละครับการไลฟ์สดที่มันเป็นการไลฟ์สดผ่านทางสตรีมมิ่งหรือว่าไลฟ์สดผ่านทางกล้องใหญ่เนี่ยภาพเสียงคมชัดแน่นอนเรียกได้ว่าพ่อกรรชัยเนี่ยเปิดเผยรายชื่อมาแบบนี้เป็นการเรียกน้ำย่อยหรือว่าเป็นการเรียกความตื่นเต้นของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้มากเลยทีเดียวนะครับและแน่นอนครับก็มีการเข้าไปคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันอย่างมากว่าโอ้โหศิลปินมากมายขนาดนี้แล้วพ่อกรรชัยก็มีการตั้งแคปชั่นนะครับว่าศิลปินมามากมายขนาดนี้ก็ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นี่แหละครับร่วมส่งมาลัยรวมให้เพื่อเป็นค่าน้ำมันให้กับศิลปินแล้วก็นักดนตรีด้วยเชื่อว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ค่ำนี้เตรียมความพร้อมกันอย่างแน่นอนหลังจากที่ ถูกหวยรวยเบอร์กันตั้งแต่งวด หกศูนย์ศูนย์หก ที่จับตาจับจ้องที่จะมาร่วมโอนมาลัยน้ำใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันนี้ก็ต้องนี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่น่าจับตามองอย่างมากสำหรับวงหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ไลฟ์สดสองทุ่มที่ช่องพ่อกรรชัยแล้วก็มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นไอดอลนี่ก็คืออีกหนึ่ง ทำให้พวกเราได้รู้สึกว่า ศิลปินวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงศิลปินวงสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือว่าคนในองค์กรในบริษัทแม่บริษัทลูกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมีความรักใคร่ปรองดองกันอย่างมากแล้วก็นี่แหละครับพอมี คอนเทนต์ที่จะมาสามารถร่วมแชร์ร่วมสนุกกันได้พวกเขาก็นัดกันแล้วก็เดินทางมาที่เพื่อที่จะมามอบกำลังใจให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นั่นแหละครับแล้วก็คืออาจจะ ต้องไปลุ้นกันว่าวันนี้จะถึง หกหมื่น คนชมสดตามที่พ่อกรรชัยได้มีการคาดหวังไว้หรือไม่ แต่เชื่อว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยใจจดใจจ่อแล้วก็ปูสาดรอกันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วแล้วครับ รวมไปถึงเลือกน้ำย่อยเมื่อวานเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามาลัยรวมเนี่ยประมาณ สามหมื่น คะแนนแล้ว แล้วก็วันนี้ก็เอาให้ทะลุแสนกันเลยทีเดียว รวมไปถึงมาลัยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วย เพื่อที่จะไปคล้องกันในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันเกิดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วย และนี่แหละครับ ความสนุกมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วในช่วงค่ำของวันนี้ ไล่ไทม์ไลน์กันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือจะมีการไลฟ์สดวงหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ในช่วงค่ำของวันนี้ แล้วก็ถัดไปอีก สอง วันก็คือ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เป็นไลฟ์สดรายการแมวล่าพาเพลินตรีมคายอ้อที่บ้านแพงครับ ก่อนที่จะปิดฤดูกาลในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และหลังจากนั้นบอสโจก็มีการเปิดเผย คิวงานไว้แล้วว่าตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมไปจนถึงปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะเป็นการโปรโมทหนังคายอ้อ แล้วก็ร่วมพบปะ เอฟ ซี แฟนคลับกันอย่างหนาแน่นกันเลยทีเดียว ซึ่งก็คิวงานเปิดเผยกันออกมาแล้วนะครับ หลายคนถามว่า มาร่วมรายการคุณสรยุทธ์หรือว่าเรื่องเล่าเช้านี้วันไหนก็น่าจะเป็นเช้าวันที่ สิบแปด กรกฎาคม หลังจากที่หนังคายอ้อฉายได้แล้ว หนึ่ง วัน ก็เรียกได้ว่าเป็นการอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะปลุกกระแส หนังคายอ้อด้วย และแน่นอนครับก็คืออีกหนึ่งงานสำคัญก็คือวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่จดในปฏิทินแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง วันไหว้คายอ้อใหญ่ในภาคอีสาน แล้วก็วันเปิดตัวหนังคายอ้อใหญ่ที่ภาคอีสานด้วย ก็ต้องจับตาว่าวันนั้นน่ะจะมีความอลังการขนาดไหน เพราะว่าพ่อโจไลฟ์สดให้รับชมรับฟังกันทั่วโลกและวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ประเด็นที่นนท์อยากจะหยิบยกมาเล่านั่นก็คือหลังจากที่พ่อกรรชัยเปิดเผยรายชื่อศิลปินรับเชิญวงหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์แล้วมันรู้สึกทำให้นนท์เนี่ยมีความตื่นตัว แล้วก็อยากจะให้ถึงสองทุ่มไวๆ อยากจะได้ชมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างเต็มรูปแบบรวมไปถึงน้องแก้มปนัดดาน้องฟ้าใสแล้วก็พี่ๆศิลปินที่มีความสามารถมากความสามารถอีกหลายๆคนที่จะมาร่วมมอบความสุขความสนุกให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ในวันนี้ด้วย ภาพรวมที่เกิดขึ้นวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นไปกับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แล้วเจอกันในไลฟ์สดช่องพ่อกรรชัยลำเพลิน Official ในช่วงเวลา สองทุ่มโดยประมาณในไลฟ์สดวงหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับ หากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง วงการหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าหนังคายอ้อก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ